สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะตอนนี้โอมาอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะพาทุกท่านชมที่ดินสวยๆแบบผ่อนได้สักสามแปลงนะคะ ตรงนี้นะคะบรรยากาศดีมากๆ ล้อมรอบด้วยวิวภูเขาที่สวยงามเห็นด้านหลังโอตรงนี้ไหมคะมีวิวภูเขามีวิวทุ่งนาที่สวยงามและบรรยากาศดีที่สุด และที่สำคัญตรงนี้นะคะ ถมแล้วพร้อมปลูกบ้าน ใครที่สนใจที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยบนเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะ ใช้งบประมาณเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ จากราคาแปลงละ หกแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งร้อยตารางวา จ่ายเงินดาวเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่เข้าทำประโยชน์หรือว่าเข้ามาอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะบรรยากาศดีมากๆ สวยที่สุดแถวนี้เลยก็ว่าได้ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนที่ไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือประมาณนะคะ ประมาณ สองกิโลก็จะเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะเข้าถนนเลียบคลองมาเรื่อยๆนะคะ เลียบคลองที่เป็นถนนลูกรังห่างจากถนนลาดยางมาประมาณหกร้อยเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะบรรยากาศล้อมรอบที่สวยงามและบรรยากาศดีมากๆ นอกจากบรรยากาศดีวิวสวยแล้วยังใกล้กับแหล่งความเจริญมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดลงเกลือนครนายก ตลาดแท่งนะคะ วัดหลวงพ่อปากแดง ก็คืออยู่บริเวณใกล้ๆกันนะคะ ห่างกันประมาณ สามสี่ กิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะคะ ล้อมรอบตรงนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าโอจะให้ทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้แบบคร่าวๆก่อนว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่เดี๋ยวโอจะพาทุกท่านชมตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะคะที่โอยืนอยู่นี้เป็นถนนสาธารณะที่อยู่ในที่ดินจัดสรรที่เราแบ่งขายเป็นล็อกๆนะคะ ที่ดินทุกแปลงมีหลักเขตชัดเจน โดยประมาณไว้ให้กับทุกท่านนะ ใครที่จะเข้ามาดูก็สังเกตเห็นเสาแดงๆนะคะ คืออันนั้นคือหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกนะคะ ตรงนี้เป็นยังไงพร้อมที่จะสร้างบ้านตรงนี้สร้างได้จริงไหม ลองไปชมที่ดินแปลงนี้ดูค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ว่ารอบๆเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ วิวสวยไหมแล้วก็ดินถมหรือยังนะคะ เอาเป็นว่าโอเริ่มให้ชมจากแปลงนี้แล้วกัน อันนี้จะเป็นแปลงแรกนะคะ เนื้อที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวาโดยประมาณนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะที่แบ่งขายเนี่ยมีอยู่แค่แปดแปลงเท่านั้นนะคะ ณ เวลานี้มีคนจองไปแล้วห้านะคะ เหลือเพียงสามแปลงเท่านั้นนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้วิวรอบๆของที่ดินทั้งแปดแปลงจะเห็นวิวภูเขาทั้งหมดเลยค่ะ ถือว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ และด้านหน้าจะมีถนนสาธารณะผ่านตลอดเลย คืออยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมนี่ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังที่ดินแปลงนี้นะคะ นอกจากเราเห็นวิวภูเขาที่สวยงามหรือบรรยากาศดีแล้วยังจะเห็นวิวที่เป็นทุ่งนาที่แบบบรรยากาศเขียวชอุ่มที่แบบบรรยากาศดีมากๆ อันนี้จะเป็นวิวด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ เห็นวิวภูเขารอบทิศเลยนะคะ นี่ตอนนี้อบพยายามแพลนกล้องให้ทุกท่านเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราขับรถเข้ามานะคะนี่ ที่นี่นะคะน้ำไฟเข้าถึงแล้ว พร้อมที่จะสร้างบ้านได้เลยนะคะ ดินก็ถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบๆเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ ตรงนี้บอกเลยว่าเหลือเพียงสามแปลงเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย Option ดีแบบนี้คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะคะ เนื้อที่แปลงละหนึ่งร้อยตารางวา ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท หรือว่าตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ดาวเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่เป็นเจ้าของพร้อมที่มาสร้างบ้านได้เลยนะคะ โดยรวมของที่ดินทั้งสามแปลงที่เหลือก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆเข้ามาจับจองค่ะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่า Option ดีมากๆ ให้ผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทหนึ่งนะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ ใครสนใจรีบๆติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ